มากันนักเว้ย ไปบัดเองไป <laughs> ไม่มิ่นปากโอ้แม่ยิ่งน่ารักแต่ <laughs> น้องยำ ค่ะ พี่ทิ้งล่อไหม <laughs> ถ้าว่าอยู่ดีก็ล้อเลยค่ะ นี่เสียเพราะว่าอยู่ไม่ดีเลยจึงไม่ล้อ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ไม่ได้ทำไรแล้ว อีนางเอ้ยไข่นี่ โอ้ เวลาหมดแล้วข่อยมือหนาเขาพบกันในนางเอ้ย น้อง ยำ หานใส่นอนใส่อะ ก็จะได้เห็นหน้าน้องชัดๆสักนิด คือว่าพี่ต้องการจะมาปรึกษาเรื่องอะไรกับน้องบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าพี่นี่ก็เป็นโสดอยู่นะน้องนะ เดี๋ยวนี้ข้างไปไหนถึงนี้ ทาดเขาไปไหนถึง ปล่อยไปนู่นเอาไปจากกันเมื่อกันแล้ว ผมจะลากไอ้เดี๋ยวพลาดไปกันแล้ว แล้วตีก็ไปเลย มึงเพิ่งรู้แต่เด็กกูดีรู้มึงโอ้ยแม่ <laughs> แม่อยู่มันเช่าดอยนะ ไอ้ไรก็พี่ ถ้าน้องยำปีอยู่มันเช่าดอย พี่ร้องได้เศร้าดอย ต้องปีหม้อดอยน้อง มันใจเช่าดอย อันนี้ เน้นลองเลยที่ ขาวใด ก็คือไข่ดาว มีไข่ดาวไข่ขาวน่ากิน ไข่ดาวมีวิตามินทอดดินบำรุงเพื่อชักว่าว หมอดอยก็คือหมอยดอ คดงออยู่ที่โคนดอเรา มีหมอยดีไว้ยีเมื่อตอนเดา ดินดาวหัวงอจนหมองอย หมอยก็คือหมอยงอ หมอดิน ก็คือมินดอ เป็นเรื่องคนของคนเพศพ่อ มีหัวดอติดตัวเอาไว้เดา หมอดอยมายืนปอกคอใด เอาคอใด มาเกี่ยวไข่ดาว ในครัว มีแต่หม้อเปล่าๆ แต่ไม่มีข้าวเลยกินไข่ดาวเปล่าๆ หอยดีมีแฟชั่นโชว์ ในวาโก้นั้นสวยจริงๆ หมอดอยมีแต่กางเกงลิง แหกรุ่งริ่งมาปิดหมอยติดดอย หาย ได้แรงได้แรง โอ้เฮ้ไปไหนแล้ว ใช่ คิวคนอื่นแล้วนะ มึงถ้าสมมติว่าคิดกับคนอื่นมึง4 ชั่วโมงแล้ววัน เราทาดมาเสียกันละปฏิไร อ้าวเองถ้าเคยตัดมันโอ้ ไม่ได้ทำแล้วเว้ย คือว่า พี่เทงนี่ก็ ไม่ใช่อย่างเมียที่แล้ว แล้วบอกฉันใส่ค่ะ คือว่า เดี๋ยวคนมาแล้วนะ อ๋อ ไอ้ไรพอหนังจึงที่แล้ว คือข่อยนี่นั่งเอ้ยหลงรักอีนั่งมานานแล้ว โอ้พี่ยำรักฉัน ไม่แล้วแหละ ไปค่ะ ไปก็ไปนะ นั่นน่ะ คนอื่นไม่มีทาง อ๋อ ไปไหนแล้วอ่ะ ได้เรื่องแล้วเรียน งอจูงคำสิงปีมาทางนี้เถิดนะคะ มาทางนี้ธนาคารนะพี่คำสิงนี่นะพี่นะ ในใจจริงจะเปิดไป ไม่ปิดเลยนะพี่นะ โดยความรักมันตันเวลานี้ตนุรา ไม่ความว่าเส้นรักประจักษ์จริง รัชนีจ๊ะ ค่ะ รู้ตัวหรือเปล่าว่าฉันมีความสุขที่สุดนะไม่อยู่ใกล้ๆเธอนะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้จ๊ะ รัชนี ทำไมจ๊ะ เมื่อคืนนี้ฉันฝันร้ายนะจ๊ะ ฝันร้ายเหลือเกิน เอ๊ะ พี่คำสิงฝันว่าไงอ่ะ ฝันว่า รัชนีของพี่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานนะ ตายตาย คุณฝันว่าฉันกำลังจะแต่งงาน ใช่สิ มือฉันนะโอ้โห มัน กำกันแน่นเลยทีเดียวนะ รู้สึกขึ้นมารู้สึกว่าเหงื่อโชกเลยฮะ ด้วยความเสียใจ ฉันอยากจะเข้าไปฆ่าเจ้าบ่าวของเธอเนี่ย อ๋อ นี่แสดงให้เห็นว่าคำสิงรักฉันจริงนะรักกันมากทีเดียว ก็ใช่สิ ฉันรักเธอนะมาก นะภายในหัวใจฉันถ้าหากว่าผ่าดูแล้วจะให้ผ่าเธอให้เธอดู ว่ามีแต่เธอเพียงคนเดียวเท่านั้นอยู่ในหัวใจของฉัน ค่ะ ฉันรู้ค่ะ รัชนี รัชนี ฮะ พ่อมาเนี่ย ฮะพ่อเธอมาเหรอ ตายแล้ว พี่คำสิงห์ที่เราจะทำไงกันเนี่ย พ่อมา ก็ วิ่งหน้าต่างสิจ๊ะ เปิดประตูให้พ่อหน่อยสิ รัชนี ค่ะ เปิดประตูให้พ่อหน่อย เดี๋ยวครับคุณพ่อ หนูกำลังอาบน้ำค่ะ โอ้ พี่คำสิงห์ ทำไม กระโดดหน้าต่างนะคะ พยายามระวังตัวหน่อยนะ พี่จะระวังตัว แล้วนี่ เราจะพบกันเมื่อไหร่ล่ะ คือ อีก7 วันเราค่อยพบกัน 7 วันเหมือน7 ปีใช่ไหม เอางั้นกันแล้วกัน วันพรุ่งนี้พบกันที่ใต้ต้นจามจุรีหลังบ้าน ตกลง โชคดีค่ะ รัชนีไปก่อนนะจ๊ะ โชคดีค่ะคำสิง bye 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 รัชนีเปิดประตูให้พ่อหน่อยลูก ค่ะ เชิญครับคุณพ่อ เชิญค่ะ รัชนีลูกของพ่อ นั่นพ่อร้องไห้ใช่ไหม คือพ่อไปที่พักของพระยาโยธินพิทักษ์เขตนะ ท่านมีคำสั่งให้พ่อไป แล้วเขาก็บอกว่า ลูกของเขาน่ะกำลังเป็นหนุ่มแล้ว ชื่อพันธุมา พ่อเนี่ยก็มีลูกเต็มสาวแล้วก็คือรัชนีไงล่ะ เขาต้องการที่จะให้ เขาต้องการที่จะขอลูกสาวของพ่อน่ะแต่งงานกับลูกชายเขา แต่งงานกับพันธุมาลูกของเขาไงล่ะลูก ตายตายแล้วคุณพ่อ จะให้หนูแต่งงานกับไอ้พันธุมาเนี่ย โถพ่อขาพ่อ พ่อไม่รู้ประวัติของไอ้พันธุมาลูกของพระยาโยธินพิทักษ์เขตคนนี้แหละคุณพ่อ ไอ้พันธุมาผู้นี้มันเป็นพรานล่าผู้หญิงนะพ่อนะ พ่ออย่าลืมว่าผู้หญิงในหมู่บ้านเรากี่ร้อยกี่คนเนี่ย มันก็ลิ้มชิมรสไปหมดแล้ว มันก็ทิ้งขว้าง ผู้หญิงคนนั้นนั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าทุกคน ลูกไม่ต้องการแต่งงานกับมันหรอกครับพ่อ แต่ถึงไงลูกของพ่อต้องขืนใจนะ ต้องแต่งกับเขา นะถ้าหากว่ารัชนีไม่แต่ง กับลูกของพระยาโยธินพิทักษ์เขตนะ ก็หมายความว่าพ่อเนี่ยจะต้องมีความผิด โดยที่ พระยาโยธินผู้นั้นจะต้อง จัดการฟ้องพ่อ ฟ้องต่อสมเด็จพระเจ้าอมรินทร์ หาว่าพ่อเองนี้ซ่องสุมกำลังลูกศิษย์ลูกหา เพื่อต้องการจะฝึกวิทยายุทธวิชาเพลงดาบ หนุ่มสาวชาวบ้านทุกคนในด่านผาภูมิเนี่ย เตรียมการที่จะกบฏ นี่เป็นซะอย่างนั้น โทษฐานของการกบฏจะต้องถูกประหารเจ็ดชั่วโคตรนะ ตายตาย งั้นก็หมายความว่าลูกไม่มีทางหลีกเลี่ยง ก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงสิลูก <coughs> พ่อจ๋าพ่อแล้วลูกจะทำไงดีอะ แล้วตอนนี้ลูกของพ่อเนี่ยเต็มสาวแล้วนะ พ่อถามตรงไปตรงมาสิลูก ว่าลูกของพ่อรักผู้ชายอยู่บ้างไหมเนี่ย ลูกมีความรักแล้วก็คุณพ่อ ลูกรักใครอยู่บ้าง ลูกรักพี่คำสิงค่ะ อ๋อ รักคำสิง ลูกของนางอุบาคนยากจนนั่นเหรอลูก ใช่ค่ะ ในสายตาพ่อเนี่ยคำสิงก็เป็นคนดีนะลูกนะ พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาที่เขามาจีบแล้วก็มาคุยกับลูกพ่อ พ่อถือซะว่าเขาเป็นคนน่ารักในคำสิงเนี่ยเป็นคนรู้จักที่สูงที่ต่ำ พ่อก็ชอบเขาเหมือนกันแหละลูก แต่ถึงไงเนี่ยนะ ให้คิดถึงพ่อกันแล้วกันลูก ถ้าลูกไม่แต่งงานกับพันธุมาซึ่งเป็นลูกของพระยาโยธิน แล้วแน่นอนพวกเราเจ็ดชั่วโคตรจะต้องถูกประหารชีวิต ให้นึกถึงความเป็นความตายซะบ้าง ว่าไงลูกเห็นใจพ่อนะ ค่ะคุณพ่อรออีก7 วันนะคะคุณพ่อลูกจะให้คำตอบ ครบ7 วันลูกจะให้คำตอบ ว่าลูกแต่งงานกับ พันธุมาหรือว่าไม่แต่ง ลูกก็บอกคุณพ่อเองก็มาครบตามกำหนด พ่อหวังว่าลูกสาวของพ่อ คงจะไม่ทำให้พ่อนะกลุ้มใจนะลูกนะ ค่ะ พ่อไปก่อนแล้ว โธ่ เราจะแต่งเขาไปได้ยังไงมันพันธุมาคนนี้มันเป็นคนเลว เป็นพรานล่าผู้หญิงมันถือว่าพ่อของมันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีเกียรติมียศ ผิดกับพี่คำสิงเป็นคนรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวน่ารักมาก เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย ถ้าพี่คำสิงรู้ว่า พ่อบังคับให้เราแต่งงานพี่คำสิงต้องกลุ้มใจถึงกับร้องไห้แน่ งอสวรรค์สาปริบาปสัง นาแต่ปางหลัง นาแต่ปางหลัง สวรรค์สาบาปสร้างมาแต่บางมาแต่ปางล่างมาหมดความหวังอนาคต เพื่อนยิ่งหน้าที่สดใส ในโลกนี้จะทรมานนานสักเท่าไรวิมานใจพังทลาย สลายลง อันความรักคือยาพิษจะต้องพิษพลาดชีวิตอาจยับยุย เป็นผุยพง ทั้งโศกเศร้าสมนัส หรือเพียงจะสลบลงจะตั้งอนงรัชนี ยามที่เธอครวญ ว่าตั้งอนงรัชนี โอ้ยามที่เธอครวญ นำท่านผู้ชมมาพบกับ หน้าที่ครอบครัวของพระยาโยธินพิทักษ์เขต ภรรยาของท่านก็ ล่วงลับไปแล้ว คงทิ้งลูกสองคนพี่น้องเอาไว้ให้กับท่านพระยา ลูกชายของท่านพระยาโยธินพิทักษ์เขตผู้นี้ชื่อว่านายพันธุมา แล้วก็มีธิดาสาวชื่อว่าหนึ่งฤทัย วันนี้กำลังปรึกษาหารือกันโดยลูกสองคน ปรึกษาเรื่องอะไรกันก็โปรดติดตามดูต่อไปครับ มนุษย์เราที่อาศัยอยู่ในโลกกว้างควรสรรสร้างความหมาย ในหลายส่วน หน้าที่ทางนักเลงเราก็เก่งพอควร แล้วประมวลอิทธิพลขึ้นให้คนเขากลัว ตลอดทั้งสมบัติลูกนะพัสถาน จ้างคนพาลมากมายได้ใช้หัว ถ้าเรามีเงินทองไม่ต้องกลัว ถึงทำชั่วเราก็ยังนั่งสบาย มีการคอร์รัปชันนั้นสะดวก มีพรรคพวกก้าวหน้า เรากล้าท้ากฎหมายลูกนะ คนใจซื่อมือสะอาดถึงจะขาดความสบาย ต้นเดือนได้ปลายเดือนหมด มันจะลดราคา นี่ พันธุมา แล้วก็หนึ่งฤทัยลูกของพ่อ คนเราเนี่ยนะ พอเชื่อว่าชั่วเมืองผีก็ขอให้ดีเมืองคนเนี่ย มันก็ภูมิใจแล้ว ดังพ่อเองได้ดำรงตำแหน่งเป็นปลัดเมืองด่านผาภูมิ ทำให้ฐานะของครอบครัวของเราเนี่ยนะ มันเขยิบขึ้น จากหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียว เดี๋ยวนี้เราร่ำรวยอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวทีเดียวเลยลูก แต่คุณพ่อขา ทำไม การที่เรามีเงินมีทองมากมายก่ายกองอย่างนี้เพราะว่าพ่อเนี่ยคอร์รัปชัน ทางภาษีอากรและก็จากประชาชนชาวด่านผาภูมิ พ่อก็เอาไว้ใส่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งไปหัวเมืองหลวงครึ่งหนึ่งอ้าว ก็พอมีวิธีการของพ่อเนี่ยลูก คนเรามันมีโอกาสฉับฉวยมันก็ฉวยไว้ก่อนสิลูกไอ้เรื่องการคอร์รัปชันนะมันมีทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ การที่เรามีอะไรมากมายก่ายกองอย่างนี้ ลูกเรารู้สึกเซ็งๆซะแล้วค่ะ การที่ลูกนั่งอยู่บนกองเงินกองทองมันเบื่อเงินซะแล้วตอนนี้อีกอย่างประชาชนในเมืองด่านผาภูมิมีคนยากจนกันมาก มีแต่คนยากจนข้นแค้นหาเช้ากินค่ำ ลูกน่ะเกลียดคนจนที่สุดนะพ่อ เนี่ยรู้สึกว่ามันเหม็นสาบคนจนเนี่ยลูกไม่อยากจะพบเขา อย่าไปเกลียดเขาสิลูก คนจนมีส่วนเหมือนกันที่ทำให้เราร่ำรวยขึ้นมา คนจนนี่แหละมันเป็นเครื่องวัดของคนรวย เขายิ่งจนเท่าไหร่เราก็ยิ่งรวยขึ้นเท่านั้น นี่หมายความว่าน้องหนึ่งของพี่เนี่ยนะกำลัง รังเกียจสังคมคนจนเหรอเนี่ย แล้วเกลียดเขาทำไมน้อง คือน้องไม่ชอบคนที่ยากคนจนค่ะน้องเนี่ยอยากจะเป็นสาวชาววังด้วยนะตอนนี้ ฮะ น้องสาวพี่อยากจะเป็นสาวชาววังนะ ใช่ค่ะ เอาละเอา นี่พันธุมา น้องสาวของแกอยากจะเป็นสาวชาววัง ในเมื่อความต้องการของลูกพ่อก็จะพยายามช่วยเหลือ แต่การเป็นสาวชาววังเนี่ยนะ มันจะต้องมีกิริยามารยาทเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง หนึ่งฤทัยเนี่ยพอคิดว่าคง ไม่พร้อมที่จะเป็นสาวชาววังละมั้ง แต่หนูจะพยายามครับคุณพ่อ เอาละเอาละ ถ้าลูกอยากจะเป็นสาวชาววังก็พ่อจะส่งให้เจ้านะไปอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรม ส่งไปเมื่อไหร่ครับคุณพ่อส่งไปอบรมบ่มนิสัย นะที่ราชบัวหลวง เพราะที่นั่นนะท่านขุนวงสวรรค์เป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกับพ่อ ท่านเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นั่น เมื่อเธอผ่านไปอบรมที่นั่นก็พร้อมที่จะเป็นสาวชาววังได้ นะ ป่าหมอกเคราะห์ดีอย่าลืมจะได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นองค์รัชทายาทชนะ เพราะเดี๋ยวนี้พระเจ้ากรุงอมรินทร์เนี่ย ไม่มีราชโอรสและก็ธิดาแม้แต่องค์เดียว ลูกจะตัดสินไปเมื่อไหร่ ลูกจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับคุณพ่ออ๋ออย่างนั้นเหรอเอาละ งั้นพ่อจะเขียนจดหมายสักฉบับ นะ เอาจดหมายฉบับนี้ไปให้ท่านขุนพงสวรรค์ แล้วลูกก็เรียบร้อยทุกอย่าง ค่ะคุณพ่อ การไปในครั้งนี้ลูกจะต้องมีเพื่อนไปสักคนนะ เอาคัดเลือกผู้หญิงน่ะเป็นเพื่อนติดตัวไป อยู่มีใครไปไหนต้องมีเพื่อน เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับคุณพ่อ
ถ้างั้นก็เอา นี่ไงจดหมาย